สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี ลาอุงอิง พี่น้องเอ้ยทนบ่ไหวพี่น้อง ผมไม่รู้จักสิพาจังใดแล้วผมทนบ่ไหวอีหลี <laughs> ทนบ่ไหวเรื่องหยังพี่น้อง ผมอยากมาเว่าอะครับมื้อนี้ มันเกิดหยังขึ้นอยู่บ้านอีหลาอุงอิงเฮาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยผมเห็น เอฟ ซี พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี หน่อยๆใหญ่ๆคนเฒ่าคนแก่ มาหาอีหลานี่บ่หยุดเลยครับพี่น้อง มันหลายคักอีหลีเบิ่งดินะครับพี่น้องความฮักความแพงของ เอฟ ซี เนาะโอ้ยแค่หูว่าอีหลาอยู่บ้านแค่นั้นล่ะพี่น้องแห่กันมาแบบหลายคักอะมื้อนี้ผมว่าอีหลานี่คันบ่ไปไสนี่ยันรอดรอดต้อนรับ เอฟ ซี เมิดมือแท้มื้อนี้ โอ้ยมีความสุขมีความสุขหลายครับพี่น้อง ผมเห็นแล้วผมมีความสุขหลายครับพี่น้องคือแบบ บ่เคยเห็นบ่เคยเจอเนาะตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยว่าง่ายๆแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็บ่เคยเบิ่งหมอลำมาสิเนาะผมสุดท้ายมาเบิ่งหมอลำเพราะหยังเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งสิอันนี้ก็เบิ่งสิครับพี่น้อง <laughs> คือโอ้ยบอกแล้วผมมีความสุขนำผมตื่นเต้นนะครับพี่น้อง มันตื่นเต้นหลายที่ว่าเห็น เอฟ ซี เนี่ย เบิ่งกันมามันหลั่งไหลมาหาอีหล่าสิเนาะหูว่าอีหล่าอยู่บ้านคือนี่ไผก็มามามาแบบโอ้ยแล้วก็มีคนภาษาบ้านเดียวกันภาษาเดียวกับผมก็มีนะครับหนึ่งเห็นก็เว้าอยู่ครับ เออเว้าคำว่า เอออีหลาน้อยๆอ่ะนะครับพี่น้องเขาเออเขาบอกว่าอีหลาน้อยๆภาษาบ้านผมก็คือเขาเอิ้นวงหนึ่งผมได้ยินกับว่าอีหลาแก๊ดแก๊ด <laughs> แก๊ดแก๊ดก็คือน้อยๆครับพี่น้อง นั่นล่ะผมได้ยินเขาว่าอีหลาน้อยๆว่าซั่นน่ะก็คือภาษาบ้านผมนะครับอีหลาน้อยแก๊ดแก๊ดนั่นน่ะ ผมฟังนะเอ้าคนสวยก็มาตัวนี่มาให้หลาหลายตัวนี่เนี่ยจากมาจากทางไหนแน่ก็ น่าที่มีคนศรีสะเกษนะครับมีศรีสะเกษมันต้องมีทั้งสวยมีทั้งเขมรมีทั้งลาวล่ะครับมีมีสารพัดล่ะมีหลาย อันนี้ผมก็อัดแบบในรถเลยเด็ดๆผมเห็นเนี่ยครับพี่น้องผมเห็นว่าโอ้ยผมไปเบิ่งแล้วผมมีความสุขหลายครับพี่น้องผมก็เลยตัดสินใจอยากเว้าอยากเว้าอยากจากกับ เอฟ ซี อีหลา เอฟ ซี สาวน้อย ที่ว่า เห็นอยู่ซุมื้อน่ะก็คืออยากเว้าอยากเว้าแล้วเว้าแล้วมันมีความสุขครับนี่แหละคือที่ผมจะว่าผมอัดเฮ็ดคลิปเนี่ยก็คือผมเฮ็ดจังซี่นะครับพี่น้องผมเห็น เอฟ ซี มาแล้วก็ผมก็อยากเว้าอยากหยังว่าเออก็คือส่วนมากคนเฮาก็เบิ่งเบิ่งแล้วก็จบไปเบิ่งแล้วก็จบไปบ่มีไผอาบมาเว้าความรู้สึก ที่เกิดขึ้นที่ว่าเฮาเบิ่งจังซี่คือผมนี่นะครับผมเบิ่งแล้วในความรู้สึกคือคือมันมีความสุขครับพี่น้องเห็นอีหล่า แล้วก็เห็นอีหล่ายิ้มเห็นอีหล่ามี เอฟ ซี มาหาจังซี่เฮาก็คือมันมีความสุขนำนะครับพี่น้องก็เลยอยากมาเว้าอยากมา จ่านำ เอฟ ซี สุคนที่ให้แบบว่าตื่นเต้น รู้สึกว่าตื่นเต้นและมีความสุขนะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง ก็เบิ่งอะมื้อนี้ผมว่า เบิ่งแล้วก็สิหมดมื้อแล้วครับพี่น้องเนาะก็ มีแต่ว่ามีทุกรุ่นครับพี่น้องมีทุกรุ่นที่เขามาหาอีหล่ามื้อนี้เนาะมีหลายคนแน่ก็มาหาซื้อเสื้อแต่เสื้อคือสิบ่ขายบ่ แต่ก็ได้เห็นขายบ่ได้หรือจังไดเพราะว่ามันมีคนสั่งหลายแล้วสั่งแล้วก็คืออาจสิต้องเตรียมส่งเขาไปเนี่ยเห็นซื้อได้แน่หรือคนแน่ก็บ่ได้ตามไซส์สิเนาะ เพราะว่ามันมีคนสั่งหลายอะล่ะเขาฮู้อยู่ว่าคนฮักอีหล่าหลายก็คนก็สั่งงานนี่ล่ะสั่งเสื้อผ้าสั่งหยังของอีหล่าเนี่ยมันหลายอยู่แล้วมันก็เลยผลิตบ่ทันครับพี่น้อง เห็นเห็นก็เนี่ยแหละเฮาก็คอยติดตามคอยเบิ่งคอยแย่งอีหล่าเนาะจึงได้ก็ อีหล่าก็คงช่วงนี้ก็คงสิอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าไอ้มื้อนี้บอสโจก็ไปสอนเกี่ยวกับไอ้ YouTube นะครับผมว่าผมอยากไปอยู่ครับแต่ผมไปบ่ได้ครับพี่น้องต้องหาเงินนั่นแหละแม้แต่มื้อนี้ผมก็ หาเงินแค่แบบว่าให้ลูกให้หยังก็มันก็ลำบากอยู่ครับก็เลยบ่ได้ไปอยากไปอีหลีครับอยากไป เรียน แต่ก็คือเขาว่านะก็คนเฮาก็คันขยันนี่ครับพี่น้อง ขยันทายขยันเว้าคันว่าเว้าเก่งเว้าหยังนี่ก็คนก็สิเข้ามาเบิ่งกันเนาะคันคนชินคันคนไอ้ ชินแล้วแต่แบบพวกผมนี่ก็มันบ่ทันชินหรอกครับว่าคนมันยังติดตามน้อยยังบ่เต็มที่ยังแบบว่าอิหยังล่ะครับพี่น้อง ยังบ่ถึงขั้นสิว่า คนสิมา เอ่อติดซั่นนะ มันก็มีแค่ว่ามาเบิ่งแบบไป ไปปลายแบบมาเบิ่งบ่หลายนะครับพี่น้องจังไดก็คอยติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กซี่ ชาแนล ให้แน่เด้อครับพี่น้องเพราะว่าสิได้ เฮ็ดกับเฮ็ดของไอ้หล่าไปเรื่อยๆเฮ็ดเกี่ยวกับไอ้หล่าว่าสิเบิ่งไอ้หล่าไปเรื่อยๆว่ามีความสุขจังไดที่เฮาได้เบิ่งเฮ็ดซุมื้อเบิ่งซุมื้อเนี่ยครับพี่น้อง จังไดก็คอยติดตามคอยเบิ่งคอยแย่งผมแน่เด้อครับ ก็มื้อนี้ก็คือว่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิมาหาอีหล่าหลายครับคือว่านะครับมื้อนี้ก็ไผก็ติดตามเบิ่งติดตามเอ่อคอยติดตามเบิ่งติดตามแย่งอยู่เนาะ เพราะว่า เดี๋ยวผมก็ นี่แหละครับพี่น้องเติมแก๊สก่อน เติมแก๊ส สักหน่อยหนึงเพราะว่ามื้อนี้ก็ได้เออมื้อนี้มื้อนี้มันคือแน่อยู่พี่น้องมื้อนี้ได้เท่าใดเนี่ยสี่ห้า สี่ร้อยห้าร้อย ได้ห้าร้อยกว่าบาทพี่น้องเฮ้ย เออเติมแก๊สสี่ร้อย ว้าวเรื่องอีหลามากอะกำลังไอ้นั่นเนาะครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้คันกันว่าบ้านอีหลาก็ ข้างในก็คือเสียบรถสีเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะจักสิขึ้นมือใดกับผมว่ามือขึ้นบ้านใหม่นี่อีหลานี่ผมว่าคนหลายคักพี่น้องคนหลายแท้จังไดก็หลายเพราะหยัง บ้านแถวนั้นน่ะมันก็ต้อง ไปไปอยู่แล้วครับบ้านแถวนั้นใกล้ๆแถวนั้นน่ะไป ไปเบิ่งอยู่แล้วไป ขึ้นบ้านใหม่อีหล่าอยู่แล้วมันต้องหลายคักอยู่แล้ว ผมเชื่อว่ามือนั้นมาเนี่ยถ้าเบิ่งกับคนพี่น้องสองหมื่นอยู่บ่ผมว่า ย่านกลัวนั่นแล้วคนมาหลายทางแต่มองปัญหาก็ก็คืออีหล่าก็คือคงสิถ้าให้แบบว่า มีหม่องจอดรถจอดหยังก่อนเนาะพี่น้องถึงที่สิได้ เอ่อขึ้นนั่นล่ะเพราะว่าฮู้อยู่ว่าคนมันหลายก็สิขึ้นตอนนี้ก็ขึ้นบ่ได้ดอกครับพี่น้องจังใดเฮาก็คอยติดตามเนาะว่าเดี๋ยวก็สิจักมื้อคงสิโพสต์เนาะพี่น้องว่าขึ้นบ้านใหม่มื้อใดจังซี่แล้วก็อีกสามหลังนะก็กำลังสร้างนะครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งแล้วมาตรฐานดีครับพี่น้องเบิ่งเด้อการว่างการการว่างข้านการปูสิเนาะเอา ปูนมาปูนแผ่นมาปูสิแล้วก็ว่างเบิ่งแต่เสาสิเนาะพี่น้องเห็นบ่ครับเอาพลาสติกมาพันไว้เพื่อจะให้มันความชื้นมันอยู่ในนั้นบ่ให้มันแห้งเร็วคันแห้งเร็วหลายกับปูนก็สิแตกกันครับผมเพราะว่าผมก็ เคยเฮ็ดก่อสร้างอยู่จักสิเว้าเผาไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ผมก็เคยเฮ็ดก่อสร้างอยู่ครับพี่น้องคันอยู่แดดมากๆเนี่ยเฮาสิเอา พลาสติกเนี่ยไปพันพันพันไว้เพื่อสิบ่ให้มัน แต่แตกเร็วจังซี่นะครับพี่น้องเพราะว่าคัน มันแห้งเร็วเกินไปเนี่ยมันสิแตกคันให้มันค่อยๆแห้งตามธรรมชาติตามอันนั้นบ่มีแห้งบ่มีแบบแดดมาส่องหลายเนี่ยมันก็สิดีกว่าสิแบบแห้งเร็วเกินสินะครับพี่น้อง จังใดก็คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล ให้แน่เด้อครับพี่น้องสิได้กดก็สิได้คอยเฮ็ดคอย เบิ่งคอยหลาไปเรื่อยๆจังใดก็โปรดติดตามผมแน่เด้อใครยังบ่ทันติดตามก็กดติดตามได้เด้อครับเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็บ่เว้าหยังหลายครับสวัสดีครับ